การประชุมปัญญาประดิษฐ์และการศึกษาระหว่างประเทศปี สองพันยี่สิบสอง ที่จัดขึ้นในรูปแบบออนไลน์ การประชุมในครั้งนี้ร่วมกันจัดขึ้นโดยกระทรวงศึกษาธิการและองค์การยูเนสโกของสหประชาชาติ และเป็นการเปิดช่องทางการถ่ายทอดสดไปทั่วโลก หัวข้อหลักของการประชุมในครั้งนี้ก็คือ นำร่องการใช้ปัญญาประดิษฐ์ของครู ส่งเสริมการอัปเกรดอัจฉริยะของการเรียนการสอน ครอบคลุมหลายประเด็น ไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์การเปลี่ยนรูปแบบการศึกษาเป็นแบบดิจิทัลด้วยปัญญาประดิษฐ์ ส่งเสริมการเรียนการสอนด้วยการใช้ปัญญาประดิษฐ์ สนับสนุนการพัฒนาของพื้นที่ห่างไกล และผู้ด้อยโอกาสทั่วโลก ซึ่งการประชุมในครั้งนี้จะส่งเสริมการปฏิบัติตามแถลงการณ์ร่วมปักกิ่ง ที่ผ่านความเห็นชอบในการประชุมครั้งแรก รวมถึงผลงานสำคัญของการประชุมสุดยอดการปฏิรูปการศึกษาของสหประชาชาติ ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนรูปแบบการศึกษาให้เป็นแบบดิจิทัล ตลอดจนการปฏิบัติตามข้อกำหนดการศึกษาปี สองพันสามสิบ ด้วย